สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เดินสายฝอนะคะโบ๊ทมี สิบ ข้อนะคะโบ๊ทคิดเองโบ๊ทไม่รู้หรอกว่าไปตรงกับใครๆบ้างหรือเปล่านะ สิบ ข้อเหล่านี้นะคะโบ๊ทแนะนำว่าทุกคนที่จะเดินสายฝอต้องมีนะจ๊ะ ถ้าไม่มีแล้วคุณจะเดินสายฝอคุณต้องทำให้มีขึ้นมาให้ได้นะจ๊ะข้อที่หนึ่งภาษาอังกฤษได้แค่ไหนนะคะ ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางที่ใช้สื่อสาร ไม่ว่าคุณจะติดต่อกับชาติใดๆก็ตามที่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้เนี่ย คุณก็ต้องสื่อสารภาษาอังกฤษกับเขาให้รู้เรื่องก่อน ถ้าไม่ได้ต้องทำให้ตัวเองสื่อสารภาษาอังกฤษให้รู้เรื่องให้ได้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าภาษาไม่ได้ คุณอย่าคิดเดินสายฝอเลย เพราะจะเกิดปัญหาแน่นอนนะจ๊ะ ข้อที่สอง รักตัวเองให้มาก การรักตัวเองให้มาก คือให้คิดถึงนึกถึงตัวเองก่อน สิ่งที่ตัวเองต้องการเป็นหลักก่อน อย่าไปนึกถึงสิ่งที่ผู้ชายต้องการแล้วก็จะไปเอาใจผู้ชาย ให้คิดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการให้มาก นึกถึงตัวเองก่อนนะคะ รักตัวเองให้มาก ข้อสาม ให้เป็นคนขี้สงสัย คุณต้องสงสัยทุกๆสิ่งที่ผู้ชายให้ข้อมูลคุณ แล้วก็ต้องคิดว่าความเป็นไปได้เนี่ยเป็นยังไงแค่ไหนนะคะ สงสัยสงสัยสงสัยเป็นเจ้าหนูจำไหมนะจ๊ะ ใครเกิดไม่ทันบ้างเจ้าหนูจำไหม ถ้าเกิดไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นคนขี้สงสัยเอาไว้ก่อน ข้อที่สี่ต้องกล้าถามนะคะ คุณสงสัยแล้วคุณก็ถาม คุณอย่าสงสัยแล้วคุณก็ เอ๊ะ ฉันจะถามเขาดีไหมนะ เขาจะคิดว่าฉันเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า เขาจะคิดว่าฉันไปละลาบละล้วงความเป็นส่วนตัวเขาไหม เขาจะคิดว่าฉันบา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  ไม่ต้องคิดค่ะ เมื่อคุณเป็นคนขี้สงสัย แล้วคุณก็ต้องกล้าถาม ถามเลย เขาจะคิดยังไง เดี๋ยวคุณก็รู้นะคะ ถามไปเลยนะคะ ข้อที่ห้า อย่าหลงตัวเอง แล้วก็อย่าหลงผู้ชายด้วย หลงตัวเองยังไง มีผู้ชายเข้ามาคุยกับฉัน ฉันเป็นคนดีแหละ ฉันเป็นคนสวยแหละ ไม่งั้นเขาคงไม่เข้ามาคุยกับฉันหรอก เขาชอบฉันแหละ เหล่านี้นะคะ คือการหลงตัวเอง อย่าหลงตัวเองค่ะ การพูดคุยกันมีคนเข้ามาคุยด้วยเนี่ย ไม่ได้หมายความอย่างที่คุณคิดเลยนะคะ เขาก็คุยได้กับหลายๆคน ก็คุยกับคุณได้ เขาก็คุยกับคนอื่นได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่าไปหลงผู้ชาย อย่าไปหลงคำหวาน อย่าไปหลงหน้าตา อย่าไปหลงรูปร่าง หรือหลงใดๆที่คุณมีความรู้สึกลุ่มหลงนั่นแหละ อย่าหลงนะคะ อย่าหลง ให้คุณรู้สึกกลางๆ นิ่งๆ เอาไว้นะคะ ก็พูดคุยติดต่อกันไป เรื่อยๆ ตามน้ำตามเนื้อหาตามสิ่งที่เขาติดต่อพูดคุยกับคุณมานั่นแหละนะ ให้มันเป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ คิดถึงว่าอะไรที่คุยแล้วข้อมูลเขาให้มา แล้วมันเป็นไปได้ มันอยู่บนพื้นดินน่ะ มันไม่ใช่ภาพฝันน่ะ ข้อที่หก คุณต้องเป็นคนฉลาด ความฉลาดไม่เท่ากันอีกแต่ละคน คือคุณต้องเป็นคนที่ฉลาดคิด คุณต้องเท่าทันเขาให้ได้ ไม่ใช่เพราะเขาพูดอะไรมาดีๆ แล้วก็มาพูดให้คุณควักเงินออกจากกระเป๋า แล้วคุณก็เชื่อ อันนี้คุณก็ไม่ฉลาดแล้วนะ เพราะถ้าคุณฉลาด คุณต้องไม่ควักเงินออกจากกระเป๋าตัวเองนะคะ คุณต้องไม่เชื่อข้อมูลที่เขาให้มาง่ายๆ คุณต้องมีการสงสัยไง คุณจะได้เป็นคนที่ฉลาดคิด ฉลาดที่จะไม่ทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะที่เดือดร้อน ข้อที่เจ็ด เป็นคนที่มุ่งมั่น แต่ไม่หมกมุ่นนะคะ คนที่มุ่งมั่นก็คือคุณมีความตั้งใจไง ที่คุณจะเดินสายฝอแล้วก็มีผู้ชายต่างชาติมาเป็นแฟนคุณ และถึงขั้นเป็นสามี คุณมีความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นก็คือคุณต้องให้เวลาในการติดต่อพูดคุยอย่างสม่ำเสมอและตั้งใจ แต่ไม่ใช่หมกมุ่นคือไม่ได้สักทีไม่เจอสักที คุณก็ยังคงตะบี้ตะบันหา คุณก็ยังคงเล่นเว็บเดท แล้วคุณก็มีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แต่คุณก็ยังคงไม่พักไม่ผ่อนไม่หยุดไม่หย่อนอ่ะ คุณก็ยังตะบี้ตะบันไป เจอสแกมเมอร์แล้วเจอสแกมเมอร์เล่า คุณก็ยังคงอยู่ตรงนั้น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  การมุ่งมั่นไม่ใช่การหมกมุ่น คุณมุ่งมั่น คุณตั้งใจ คุณให้เวลาในการติดต่อในการเข้าเว็บ เมื่อคุณมีความรู้สึกเหนื่อยล้า คุณหยุดพักไปก่อนได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้หยุดพัก คุณเหนื่อยล้า คุณแย่แล้ว แต่คุณก็ยังตะบี้ตะบันอย่างนี้เขาเรียกหมกมุ่นแล้วค่ะ นะ อย่า เป็นคนมุ่งมั่น แต่อย่าเป็นคนหมกมุ่น ข้อที่แปด ต้องมีเป้าหมายชัดเจน มีทิศทางแน่นอนนะคะ ไม่สเปะสปะไปตามลมฟ้าที่ประทานมา คือคุณต้องรู้ตัวเอง ต้องถามตัวเองก่อนว่า ฉันอยากติดต่อกับผู้ชายแบบไหน ประเทศไหน ฉันเลือกอายุเท่าไหร่ ฉันอยากได้คนที่เป็นยังไง ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ มีลูกติด หรืออะไร ก็คือตั้งสเปคอันไว้ให้แน่นอน ฉันอยากได้ผู้ชายที่มาอยู่ประเทศไทยกับฉัน หรือฉันย้ายไปอยู่กับเขาที่ต่างประเทศ หรืออื่นๆใดนะคะ นี่คือเป้าหมายที่ชัดเจน ตั้งสเปคเอาไว้ แล้วก็มีทิศทางที่แน่นอน ก็คือสิ่งที่คุณต้องการ อยากจะเป็นอยากจะไปกับผู้ชายแบบนี้แบบนั้นแน่นอน ไม่ใช่ใครมาก็ได้แบบไหนมาก็ได้ ลมฟ้าให้มาแบบไหนก็ได้แบบนี้ไม่ได้นะคะ ข้อที่เก้าเป็นผู้นำบ้าง เป็นผู้ตามบ้าง ไม่ใช่ตามอย่างเดียว เข้าใจหรือเปล่าการเป็นผู้นำเป็นยังไง คุณเป็นคนที่พูด เป็นคนยื่นข้อเสนอ เป็นคนที่สมมุติเหตุการณ์ขึ้นมาให้เขาคิดบ้าง ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้คุณจะทำยังไง ถ้ามันเป็นแบบนั้นขึ้นมาคุณจะทำยังไง คุณจะได้ฟังและพิจารณาว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณน่ะจะเลือกเขาเข้ามาในชีวิตไหม ไม่ใช่เอะอะอะไรก็เขาว่ายังไงฉันก็ว่าตามเขาหมดแหละทุกสิ่งอย่าง แบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นผู้นำบ้างนะคะ ไม่ใช่ผู้ตามอย่างเดียวนำบ้างตามบ้างนะคะ ฉลาด แล้วก็บางทีก็ทำตัวโง่ๆบ้างก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะคะ และข้อที่สิบ ข้อสุดท้าย อย่าอยากได้เขา ให้เขาอยากได้เรา ทำยังไง หลายคนน่ะจะเป็นลักษณะที่ฉันอยากได้เขา ฉันจะทำทุกสิ่งอย่างให้เขาเลือกฉัน แต่พอเขาเลือกฉันขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็มีปัญหาเกิดขึ้น ไม่ได้เถียงนะว่าคนที่ทำทุกวิถีทางให้ผู้ชายเลือก แล้วมีความสุขก็มี แต่ไม่ได้เห็นเยอะไง ส่วนใหญ่ก็ทำทุกวิถีทางให้เขาเลือกเรา พอเขาเลือกเรามาแล้ว แล้วไปอยู่กับเขาแล้ว ไม่แฮปปี้เลยนะคะ คุณต้องอย่าอยากได้เขานะคะ ต้องให้เขาอยากได้คุณ คุณต้องทำตัวเองให้เป็นผู้หญิงที่ดี ที่มีคุณค่าในสายตาของผู้ชาย ทำให้ผู้ชายอยากจะชนะใจคุณ ด้วยตัวเขาไม่ใช่เราอยากได้เขา แล้วทำยังไงก็ได้ให้เขาเลือกเรา ไม่ใช่นะคะ รายละเอียดเป็นยังไง มีคนก็พูดอยู่เยอะแยะหลายมุมมองนะคะ ส่วนของป้าโอ๊ตก็มีพูดเอาไว้ในช่องหลายๆอย่างนะคะ ใครที่ไม่เคยฟังก็เข้าไปหาหาฟังกันดูนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ